สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีพาบรรยากาศในยามสวยพี่น้องเอ้ยเนาะเดินไปยามเที่ยงอ่ะหลังจากกินขา้าวกินน้ำแล้วลูกสาวจอมพนหายอยากกินมักมีเนาะอ่าตอนนี้แม่นกพนกำลังลางมักมีให้ท่าบดีย้เด้อท่าบดีย้อันแม่นกอันกำลังลางมักมีให้กินมักมีมักมีภาษาอันเราเถึงเออเราซา,าตงเรื่องมาจากไหนมักมีมักมีคือกัน เออคือสาวจีนเลยบัดน,นี้เ <c oughs> น่เกือบกำงามเกือบลูกเลือกเอาหันหนึ่งโอ้งามเลือกกืบครับเนาะสร้างเลือกได้พี่น้องเอ้ได้เกือบมาจาน,านอ่าอาจารย์เออคุณพยาบาลพี่น้องอเอ้เนาะทุกคนเกษียณแล้วละ่ะพี่นอยู่ทางอ่าจังหวัดน่านนี่นี่สาวนกคนลาหมักมีอันนี้ก็เป็นหมักมีที่อ่า ผู้ดใดก็ให้นะเอ้ยยายสายเนาะบ้าน,นวังหินซองเอาพี่น้องเอ้ยซุกแล้วาจะได้แบ,บ่งไปให้ยายแพทย์ยายมีนี่พี่น้องเอ้ยอืม,อก,มอกำลังสุกเนาะล,ล,ล,ลึกๆลองซีมนหน่อยแซบปะหอมๆพี่น้องเอ้ย มักมีมาจากฝั่งไทยเฮาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาจากพี่น้องบ้านวังหินซองเฮาพี่น้องเอ,อ้ยสิมมันกันเลยสิมเนาะกินเดือลูกแซ่บบ่มาอดมาเทิงปากทองของเผาตรงเรื่องแล้วอืมจะได้ลูกบ้านแล้วบ่หวานอืมพอดีกินเนะาะพอดีกนินเลยลูกแกออ้วอ้างไงไม่นกเป็ดไม่นกเป็ดแก่เลยเ

หอมดีนะอันแม่นกแม่นกเฮียแกะให้เด้อไงเอนี่นี่เออลูกลูกนั่งนั่งนี่เออหนักเมันห้อมลูกลูกนั่งนี่เออนี่อ่ะพลาสิแกเก่งแกจะนะเลยบับนี้ลูกลูกเอามือจุบน้ำก็โอ้เกวีความเมื่อวานนี่เนาะเออเดตตั้งน้ำใช่แล้อันนั้นเอาไว้ไปเอออันอันนีั่นบอสแกะเลยแกะเราจะด้านก็ได้แล้วแก้วไปไปย่าอ่ะอันนั้น นี่ลูกลูกนั่งอยู่ไหมแม่ซอนแม่เด้อบุญมีพงหนึ่งนะบุญมีนะอืออือนะเอาบนมีอันโพงหนึ่งอออันนี้ออกมาเด้อเลยนี่ตัวนี้ออกมาเดินนี่ลูกนี่ลูกนี่ลูกไอแผดเท่าแล้วป๊าพี่น้องเอ้ยอาการซี่ตังๆัแล้วเด้อเม่เท่าแพรเท่าเลยนะตัวนี้เท่ามันสมลงสมลงแล้วมัน พ่อ,อ,พอ,บอพเบื่อขึนนน้นเลยพี่น้องเอย้ยพ่อบ้านนำมายุ่งนำพ่อตรงเรื่องในสามสิบปีเลี่ยเนาะโดยเฉพาะผู้เทานี่นะสังเกตเลยพี่น้องถ้าว่าส้มลงส้มลงส้มลงแล้วก็าจะเป็นอายุไข่เพิ่งกัไก่จะมดพี่น้องเอ้ยคือมันเท่าู้คือกันไปเบิ่งโอ้แม่นแล้วก็แม่นแถบพี่น้องเอ้ยพวกเราจันคือกันทำใจพี่น้องเอ้ยฮอดก็ละฮอดเวลาของมัน อยากขไลกัโอ้ยแมรัแพทย์ยืนมหาหอติมจากซองสามปีก็ดีนะพี่น้อง,งเลยเก็บนอ้เนาะโอ้แซขนาดบ้านดีเนาะ

ปุ้อะคุป้าตีเออตอนตอนคืนเนี่ยตอนเวรคืนเนี่ยม,มักมีคนมาลวนะจีไรซอกคนมาประจำาหมนกนพี่น้อยซ้อคนมาประจำาหอนกน ชาวนี้คนงามไอ้เฟืองขอทาม นุ๊กป <น quas> <Trustee> ั๊บไปเลยได้เลยดูงาเต็มไปหมดเนี่ย 감사합니다. <목소리나> E onde งามอันนั้นไปเฮ่อบนนี้เถอะเอาเสื้อเป่านะแกะเอ้ยแกไปเลย มันจะเนาลูกน <Incred> <momentos> ั่งหอเนึอ่อเนเอเอาหมกไปกระไดเนีป้ต้มกระดน่กระเดยตุยเขากัะเกิบนี่นูคุณบินเอาไรเข้าเข้าบ้า 对。No? luôn xem <laughs> เป็นแล้วเนาะแก,กแะ้วสีเข้มเลยเนาะแกะหมักมี่เป็นเลยอ้าวบักเสิบแซ่พี่น้องเวแบบวานนัวดีนะพี่น้อง แกมานันเอาไ,อไว<น>ปไปเพาะเด้๋ยด้อยเพาะปูพี่น้อยแมวเห็ดเราก็จะต้มกินทีด่ดีดดต้มกินก็นกนกนแซ่บนี่เลยเป็นหัวไม่ทอแผดพี่น้อยหน้าสิดลงสิดลงเท่าเราด้วเนาะ โอ้ยบกญ่ๆเลยนี่สาธุลูกสาวจอมใจเพิ่นสวยแมน่นกแกะหนิแล้วพี่น้องอืมแข็งเลยเลยนาะอ่ะเถอว่าจังสั้นเนาะพี่น้องเนะาะเถอว่าคลิปนี้บ่าวพี่น้องจะขอเนี่ยจบคลิปกันเพียงสำนีก่อนพี่น้องเนาะ แล้วก็ว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแต่มีข้อหมยเนาะเพราะว่าเริ่มปรับปรุงเริ่มพันเปลี่ยนเริ่มเฮียนให้ทางจอมใจนเนาะเฮียนเห็ดเฮียนสร้างไปทำกันไปน,อน้องเนาะดอกไม้ก็เริ่มดอกก็ได้พปหน่อยเริ่มจะมีดอกไม้เบ่งบานขึ้นมาแล่เห็นบ่ นี่เริ่มดอกแล้วนี่นี่เนะาะจะลลุมีก็ได้มาแย้งมาเบิ่งจังสีเลยพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็มาจากบ้านวังหินสองมัดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้อ่าดอกไม้เรือว่าันงาสาังใหญ่มาเพาะพันธุ์อันนี้เป็นวานงาสังน้อยนี่ต่างมาแต่ไทยโดยตรงเลยอันนี้ก็เป็นเตยลายเนาะเตยเลืองอ่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นดอกไม้เป็นทางยาเป็นทางต้นไม้มงคลเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะถือว่าจังสั้นพี่นอ้องคลิปนี้บ่าวมานำขออนุญาตจบคลิปกันเพียงสามีก่อนแล้วก็ว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้บ่าวมานำขอกล่าวคำว่าสบายดี